ลองลูก ขัดออกแล้วมีสากที่เรารู้ก็คือว่าจะต้องไม่มีน้ำมันก่อนถ้าไม่รั่วขัดลงไปก็จะสากใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาต
ไม่รู้ อยู่ในห้องอ่ะ
ต้องถอยนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะกระเด็น ฉีดน้ำนะครับหลังจากที่เราล้างสีเสร็จแล้ว น้ำนะครับ
พี่โจตามพี่ใหม่ให้หน่อยครับนั่งอยู่ข้างๆ
แล้วก็
เรียกให้หน่อย
วางแล้วเปิดเครื่อง เสร็จแล้วครับ มีน้ำมัน ไม่ต้องกด ไม่ต้องแน่น เดี๋ยวจะมีพวกคราบที่คลายออกด้วยนะครับ ใช่ครับ รู้สึกไงอ่ะ ยังเก่ง ถ้าไปกินน้ำมันที่ใส่ แบบเก่าเราจะต้องแบบ อันนี้เราสามารถดึงออกมาในมุมที่มันเข้ายากๆเราสามารถออกมาดูได้ ไม่ต้องกดนะครับแค่ปล่อยลากไปเบาๆถ้ากดปุ๊บ ถ้ามันยังขัดไม่หมดเราสามารถที่จะฉีดน้ำแล้วก็ขัดใหม่อีกรอบนึง
ถ้ากดนานๆมันเป็นอะไรไหมคะ ถ้าเกิดว่ากดนาน
ถ้าไม่มีน้ำ นะครับมันจะละลาย
ละลายติด
แล้วก็ โดน น้ำยาสลายคราบยางมะตอยไม่ได้ นะครับเพราะนี้เป็นประเภทยางลักษณะเดียวกัน ก็เท่าที่ใช้มาตัวนี้เกิน50คันครับ
ไปไหนมาเนี่ย
หัวขัดครับหัวขัดครับใช้ได้นานเกิน50
เข้าไปแทนพี่ปอนหนึ่งเขาจะพูด
เครื่องอันนี้ถือว่า แล้วก็นะครับใช้กับตัว Fast Detailing Detailer นะครับ ผมว่าหลายท่านใช้อยู่แล้วเคยฉีดแล้วเช็คนะครับ เดี๋ยวลอง
อ้วนเปิดไฟหน่อย
รูปดูหน่อยนะพี่ สามารถใช้คู่กันได้นะครับ ได้ไหมครับ ถ้าเบาๆครับไม่ต้องกดอะไร
ใหญ่อยู่ ที่ใช้สีสีฟ้าอันนี้สีส้มสีฟ้าอันนี้อะไร
ครับแต่ว่าอยากจะเข้า การทะเลก็ นะ มันจะเนียนขึ้นนะครับเราก็อาจจะฉีด ใช้คู่กันได้
ตั้งชื่อว่าไง มันรู้สึกว่ามันรู้สึกว่าสะอาดขึ้นนะแล้วก็มันก็ดีกว่าล้างสีเป็นปกติแต่ทำยังไงให้ได้เพิ่มขั้น
ตอนนี้มันเป็นอันที่คอสอยู่ เป็นที่คอสนะครับ มี สาขาอยากจะลองไหมครับเดี๋ยวให้ลองนั่งดู
รับบริการ
ลองเลยครับลองเลย
ที่ไหนครับ
ตอนที่ในช่วงชั่วโมงนี้บางที
ครับเดี๋ยวลองนั่งดูครับ
ตัวเดียว